สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมมาพบกับครัวลายพรางเล่นกินเที่ยวครับพี่น้องมา ผัดหมี่ครับผมสูตรครัวลายพรางเองนะพี่น้องนี่ ผัดหมี่ ผัดแล้วหั่นพี่น้องมาใส่ถั่วงอกบีบมะนาวใส่กันบัดนี้ ครับผมแซ่บๆเหมือนครับ ผัดหมี่ สูตรครัวลายพราง <laughs> เบิ่ง พี่น้อง นี่ครับ มาครับผมแซ่บๆเหมือนครับผม ใส่ถั่วงอกใส่ไอ้ กุ้งแห้งครับพี่น้อง ถั่วงอกกุ้งแห้งเทียมเจียว พริกสดตำพริกสดใส่มาครับแซ่บๆ ได้อยู่ครับพี่น้อง ผัดหมี่ อาจจะเป็นผัดหมี่โคราชบ่เป็นพี่น้อง <coughs> เอาสูตรครัวลายพรางเองนี่แหละบ่ต้องสูตรไผดอกมาครับพี่น้องยัด แซ่บจนจำสูตรไม่ได้ กระเทียมพริกสด เจียว ใส่เส้นหมี่ลงไป อร่อยไม่ซ้ำใคร มาพี่น้องนะครับ ผัดหมี่สูตรครัวลายพรางยัด ครับเนี่ยอร่อยไม่เหมือนใครเพราะไม่มีใครเหมือนเรา ชิมเรื่อยๆ หอมเปรย์ ใส่บ่ค่อยถนัดปานใดตะเกียบ ใส่กุ้งแห้งหน่อยครับ มีความนัว เค็มๆ นัวๆ หน่อย อร่อย อร่อยเสย กินส่วนกินเนาะ แซ่บเลยพี่น้อง เข้าท่าครับ ผัดหมี่สูตรครัวลายพรางนะครับ บ่ต้องคือไผ แล้วบ่มีไผคือเฮาพี่น้อง แซ่บจนลืมสูตร จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับผม นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันให้เราครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ